สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ล่ำซ้ำตลอดศกท่านจะเกิดราศีพฤษภเปิดดวงประจำปี 2567 คลิปนี้นะคะเป็นการเจาะลึกดวงรายละเอียดในปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับดวงในปี 2567 การงานเจริญก้าวหน้าโชติช่วงยิ่งกว่าครั้งไหนๆเลยค่ะ ในปี 2567 นี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาโดดเด่นเจิดจ้าของท่านที่เกิดราศีพฤษภเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาต้องเหนื่อยมากๆ สะบักสะบอม คนอื่นเห็นว่าชาวพฤษภยิ้มยิ้ม แต่จริงๆแล้วเครียดหลบใน แต่ไม่ยอมบอกใคร ช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงที่หินมากๆสำหรับชาวพฤษภเลยก็ว่าได้ แต่ในปี 2567 นี้ ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ และเรียกว่าดีเสมอต้นเสมอปลาย ดวงดีต้นปี ยาวไปถึงปลายปีกันเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการงานที่เด่นมาก ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานใหม่ โดยเป็นงานที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม ทำให้รู้สึกท้าทาย มีไฟในการทำงาน และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ และเรื่องการงานก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆ แบบดวงมาฟ้าเปิด อะไรที่เคยไม่ดีก็จะหายไป และมีโอกาสสมหวังสมใจในสิ่งที่ปรารถนามากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ขอให้ท่านที่เกิดราศีพฤษภเตรียมตัวให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเยือน ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย การเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ภายในองค์กร ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านในอนาคตอีกด้วยนะคะ ข่าวดีเรื่องการเงินกำลังจะเกิดขึ้นในปี 2567 ค่ะ ถือว่าเป็นปีที่มีโอกาสรวยขึ้น การเงินดีขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำมาหากินได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น ช่วงนี้ชาวพฤษภกำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว ก็มีโอกาสทำฝันให้กลายเป็นจริง จะสามารถสร้างฐานะได้ด้วยสองมือของตัวเอง แม้ว่าจะช้าหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างตัวที่มั่นคงในระยะยาวเลยนะคะ โชคลาภเหมือนเป็นสิ่งที่ชาวพฤษภได้เพื่อเป็นของขวัญ เป็นรางวัลของผู้กล้า ที่ผ่านมาต้องเจออุปสรรคหลายเรื่อง พอดวงชะตาเปิด สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภที่ผ่านมาบอกเลยว่าเฉียดไปเฉียดมา หลบไปหลบมา ไม่ได้โชคลาภกับเขาสักทีหนึ่ง แต่พอเข้าสู่ปี 2567 โชคลาภพุ่งเข้าใส่ทันทีค่ะ ชาวพฤษภมีโอกาสสมหวังในเรื่องของโชคลาภและก็ลาภลอย หากยิ่งทำบุญมากในช่วงที่ผ่านมา ก็จะยิ่งมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิด ส่วนโชคลาภจากการทำงานอันนี้มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ขอให้ขยันเข้าไว้ รับรองว่าความรวยรออยู่ข้างหน้าแน่นอนค่ะ ใครมีคู่แล้วที่ใจห่างเหินกันไปก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะในปี 67 นี้ความสัมพันธ์รักดีมากขึ้น เริ่มพูดคุยเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ ใครโสดอยู่เตรียมตัวไว้ได้เลยค่ะ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ เพราะธุระบางอย่าง หรืออาจได้ทำงานร่วมกัน หรือว่าทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งจะนำพารักครั้งใหม่มาให้นะคะ ความที่ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก้าวหน้ามากๆ ทำให้โหมทำงาน จนก่อให้เกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว ขอฝากเรื่องปัญหาสุขภาพจากความเครียดเอาไว้นิดนึงค่ะ หาก balance การใช้ชีวิตกับการทำงานได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ การเงินดีไม่มีผิดหวัง รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนด้วยค่ะ โดยมากชาวพฤษภจะมีโอกาสได้ผลตอบแทนจากที่ทำงาน การลงมือลงแรงในรูปแบบของเงินทอง สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ส่วนเรื่องของการลงทุนให้เน้นแบบระยะยาวนะคะ เพราะว่าการลงทุนแบบฉาบฉวยจะทำกำไรยากพอสมควรค่ะ ชาวพฤษภท่านไหนทำธุรกิจการค้าการขายอยู่ ไม่ว่าจะทำเต็มตัว หรือว่าทำเป็นอาชีพเสริม ถือว่าดีแบบทั่วหน้านะคะ มีโอกาสจะได้พบกับความก้าวหน้ามากกว่าช่วงที่ผ่านมา ยิ่งถ้าวางแผนอะไรเอาไว้แล้วมาทำตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่2ของปี จะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบเกินคาด นักธุรกิจชาวพฤษภถือว่าชะตาโดดเด่น มีโอกาสได้ขยับขยายงาน ขยายสาขา ขยายกิจการให้ได้ใหญ่โตมากขึ้น บอกเลยว่าณจุดนี้ต่อให้เอา10ล้อมาฉุด ก็หยุดความปังไม่อยู่แล้วค่ะ ดวงชะตาโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อุปสรรคไม่มีเรื่องใหญ่ๆ มีแต่เรื่องเล็กๆให้รำคาญใจบ้างก็เท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งไม่ใช่อุปสรรค แต่จะทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยนั่นก็คือ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง ชาวพฤษภมีเกณฑ์ได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่แรกๆจะต้องเหนื่อยบ้างก็เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้มาดูสีมงคลประจำปี 2567 หากอยากเสริมดวงด้านการงาน ให้ใช้สีฟ้า สีกรมก็ได้นะคะ หากอยากเสริมดวงด้านการเงิน ใช้สีเขียวได้ทุกโทนเลยค่ะ และหากอยากเสริมทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้ใช้สีชมพูอ่อนนะคะ ทีนี้มาเจาะวันเกิดของชาวพฤษภแต่ละวันเกิดเลยค่ะ ชาวพฤษภที่เกิดในวันอาทิตย์ ความสำเร็จเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานดีขึ้นค่ะ หากเกิดวันเสาร์ มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบจัดเต็ม มีโอกาสร่ำรวยได้ แต่ต้องวางแผนเก็บเงินให้ดีๆ ระวังมีคนมาช่วยใช้เงินนะคะ หากเกิดวันอังคาร มีความสุขกายสุขใจมากกว่าช่วงที่ผ่านมา หากมีปัญหาใดๆที่ทำให้หนักใจก็จะคลี่คลายได้ค่ะ หากเกิดวันพุธกลางวัน เหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่จะสำเร็จสมหวังอย่างที่ใจปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ หากเกิดวันพุธกลางคืน ความสำเร็จที่ได้มาอาจต้องใช้วิธีการที่พลิกแพลงอยู่บ้าง แต่สุดท้ายความสำเร็จจะอยู่ในกำมืออย่างแน่นอนค่ะ หากเกิดวันพฤหัสบดี หากหวังอะไรในใจโดยเฉพาะในเรื่องงาน สิ่งที่หวังจะกลายเป็นความจริงนะคะ หากเกิดในวันศุกร์ ดวงมีโอกาสได้เงินก้อน หรือมีทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่เพิ่มขึ้นในปี 67 ค่ะ หากเกิดวันเสาร์ ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก จะไปหวังพึ่งใครไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็จะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ ในปี 2567 นี้นะคะ ขอแนะนำให้ชาวพฤษภหาโอกาสไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ จะไปวัดที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้มีโอกาสได้ไปไหว้สักครั้ง ถ้าจะให้ดีมากควรนำของสีแดงไปถวายเช่น ดอกไม้แดง น้ำแดงค่ะ แล้วก็ให้ไปขอพรหนึ่งอย่าง หากมีความตั้งใจจริง พรที่ขอไว้จะสำเร็จผลอย่างแน่นอน หรือถ้าใครมีท้าวเวสสุวรรณบูชาอยู่ที่บ้าน ก็ให้หมั่นถวายน้ำสะอาดบ่อยๆ จะดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูเลขมงคลเสริมดวงประจำปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภคือเลข 4 5 และ 6 ค่ะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่การเสริมดวงนะคะ ขอแนะนำให้ทำบุญถวายผ้าไตรจีวร หรือผ้าห่มองค์พระประธาน ถ้ายิ่งทำในช่วงใกล้ๆปีใหม่จะยิ่งดี อานิสงส์จะหนุนนำดวงชะตา ทำให้ดวงดี มีโชคมีลาภ แล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาตลอดทั้งปี 67 เลยค่ะ แสงสว่างเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นตลอดปี 67 ควรทำบ้านให้สว่างไสวเข้าไว้ อย่าปล่อยให้บ้านมืด ไหนๆก็ปีใหม่แล้ว อาจหาโคมไฟใหม่ๆสวยๆมาวางในบ้าน เพื่อเพิ่มแสงสว่าง และเพิ่มความโชคดีให้เข้ามาดีมากๆ หรือถ้าจะเปลี่ยนหลอดไฟในบ้าน ให้มีวัตต์สูงๆหน่อย ก็จะเป็นการเสริมพลังงานความโชคดีให้เข้ามาในบ้านนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ